จนถึงขณะนี้เรียกได้ว่ารัฐบาลไทยสามารถที่จะเข้าไปช่วยเหลือนักศึกษาไทยและคนไทยที่ติดอยู่ในเซนไดและฟุกุชิมะนานถึง 4 วันให้ออกจากพื้นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยในช่วงเวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับรถบัสทั้ง2คันสามารถที่จะนำทั้งหมดนั้นไปยังวัดปากน้ำญี่ปุ่นได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว โดยรถบัสทั้ง2คันนั้นประกอบไปด้วยนักเรียนไทยทั้งหมด 14 คนนะครับซึ่งมาจากฟุกุชิมะในรถคันแรกแล้วก็มีนักเรียนจากเซนไดอีก 29 คน แล้วก็มีผู้โดยสารซึ่งเป็นชาวเกาหลีนั้นขอติดตามมาด้วย ในขณะที่คันที่2นะครับเป็นคนไทยจากเซนไดทั้งหมด 35 คนนะครับแล้วก็มี เพื่อนบ้านชาวลาวทั้งหมด 3 คน คนสเปนอีก 1 คน รวมไปถึงคนญี่ปุ่นอีก 4 คนนะครับที่ขอเดินทางกลับมาเพื่อมายังตัวเมืองโตเกียวนะครับก่อนที่จะมีการวางแผนเดินทางต่อไปด้วย รวมทั้ง 2 คันโดยเฉพาะคนไทยนะครับก็จะมีทั้งหมด 68 คน ซึ่งขณะนี้ทุกคนเข้าพักที่วัดปากน้ำญี่ปุ่น เพื่อรอการเดินทางกลับสู่กรุงเทพมหานคร ก่อนที่จะเดินทางอย่างปลอดภัยในวันนี้เส้นทางในการที่จะเข้าไปติดตามและรับคนไทยนั้นถือได้ว่าไม่ง่ายเลยทีเดียว เนื่องจากกระแสข่าวเรื่องของสารกัมมันตรังสี
พ่อแม่ลูกทั้งหมด 4
ถึงแม้เขาจะบอกว่ารอบนอกเนี่ย
ก็ทั้งหมดเป็น 5 คนครับ
มันจะเป็นแค่ cooling รอบนอกอะค่ะ แต่มันก็ดูไม่เห็นจะควบคุมได้เลย
อ๋อคนลาวอีก3 คนครับ
เพราะว่ามันก็ระเบิ
คนลาวอีก 3คน
ดไปทุกอันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
มาเรื่อยๆ
ก็รวมทั้งหมดเป็น 8
อืม
อะฮะอะฮะจริงๆแล้วญี่ปุ่นเขาก็เป็นคนตรงไปตรงมาเวลาเขาให้ข้อมูลหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่าเวลาดูเขาประกาศดูเหมือนคุมได้จริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงครับ
ก็คือเท่าที่ดูก็คือตอนแรกประกาศ 10 เมตร ก็กลายเป็น 20 เมตร 30 เมตร เรื่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็คือ ก็เชื่อมั่นในข่าวในสิ่งที่เขารายงานณบัดนั้นนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวของคนไทยที่อยู่ในฟุกุชิมะ ชิบะ รวมไปถึงเซนได ทันทีที่มีความคืบหน้าเราจะรายงานกลับไปยังสถานีอีกครั้งหนึ่งครับ